Baby squirrel you's a sexy motherfucker.
Give me your, give me your, give me your attention, baby.
เปิดตัวร้านใหม่บีซูบาร์ณลานอเนกประสงค์สามแยกโลตัสคำเที่ยง
You're wonderful, flawless, ooh, you a sexy lady.
อีกหนึ่งร้านที่กับแกล้มราคาเบาๆ บรรยากาศเป็นกันเอง บุฟเฟ่เบียร์ตั้งแต่ หกโมงเย็นจนถึง สามทุ่ม
Fine, so fine, fine, so fine.
สนุกสนานไปกับปาร์ตี้ทุกวันที่ ห้า และวันที่ ยี่สิบ ของทุกเดือน พบกับ Haxky in the Party และโคโยตี้สาวสวย
That is what you are.
สำรองจองโต๊ะได้ที่คุณเดีย ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก สาม ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก สาม
Treasure you.